น้องโมเกิดมาเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อคุณตา บอกชื่อแตงโมไปก่อนละกัน <laughs> ประมาณนี้นะคะ ชื่อแตงโมไปก่อน เดี๋ยวไปตั้งชื่อจริงทีหลัง ซึ่งพอเป็นภัทรธิดาเนี่ยก็คือคุณตาเป็นคนตั้งให้เหมือนกัน นะคะ แล้วก็มาเป็นชื่อที่รู้จักในวงการก็คือภัทรธิดา ก่อนจะเปลี่ยนเป็นนิดา พัชรวีรพงศ์ ทีนี้คำว่านิดาของน้องโมเนี่ยเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อ2 ปีนี้ วันหนึ่ง น้องโมได้มาบอกว่า น้องโมอยากให้ของขวัญคุณแม่ น้องขอ นำชื่อคุณแม่ไปใช้ได้ไหม โดยตัดคำว่าคำตัวพอสำเภาของคุณแม่ออก แล้วน้องจะใช้ชื่อนิดา ไปใช้ชื่อนี้ในวงการบันเทิง คือจะเป็นชื่อกลางของเขาอะนะคะ คือก็จะเป็น แตงโม นิดา ซึ่ง แฟนๆจะได้จำได้ชัดเจนว่าแตงโมก็คือนิดา นิดาก็คือแตงโม ส่วนภัทรธิดานั่นก็เป็นชื่อทางการของเขาเหมือนเดิมนะคะ น้องโมเกิดวันที่ 13 กันยายน พศ 2527 ศาสนาคริสต์ การศึกษานะคะ มัธยมต้น โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง มัธยมปลาย โรงเรียนเพนสมิธ และเธอได้ไปเรียนผู้ช่วยพยาบาลต่อที่บางกอก NA เพื่อจะไว้รักษาคุณพ่อคุณแม่ยาม ชราหรือยามเจ็บป่วยขั้นต้น แล้วก็ไปเรียน ได้ปริญญาตรีนะคะ ที่มหาวิทยาลัยรังสิต สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง สาขาวิชาผู้นำทางสังคมธุรกิจและการเมือง นะคะ วิทยาลัย นวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต ทีนี้ช่วงนี้คุณแม่ขออนุญาตแนะนำ พี่สาวน้องโมอีกคนหนึ่ง คุณพนุชดา ศิรยุทธโยธิน ให้เป็นผู้อ่านรายละเอียดของประวัติน้องโมนะคะ เชิญค่ะ
และในลำดับถัดไปนะคะ ดิฉันจะขอเล่าถึงผลงานในวงการบันเทิง 20 ปีของน้องโมค่ะ น้องโมเริ่มเข้าวงการบันเทิงตั้งแต่ม.5 โดยมีแมวมองไปเจอขณะเดินซื้อของในห้างสรรพสินค้า